เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนาศาสตร์ของพระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน กรมการพัฒนาชุมชน เป็นหนึ่งในหน่วยงานภาครัฐ ที่มีบทบาทหน้าที่และภารกิจสำคัญ เกี่ยวกับการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคง โดยสนับสนุนให้มีการจัดทำและใช้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศ โดยหนึ่งในข้อมูลที่กรมการพัฒนาชุมชน ได้จัดเก็บเป็นประจำทุกปี คือข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ.ซึ่งเป็นข้อมูลที่จัดเก็บในระดับครัวเรือน ที่แสดงถึงสภาพความจำเป็นพื้นฐานของคนในครัวเรือนในด้านต่างๆ โดยคณะกรรมการพัฒนาชนบทแห่งชาติหรือกชช.เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2533 ได้มอบหมายให้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ.ในเขตชนบทเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่ปี 2533 จนถึงปัจจุบัน โดยมีการปรับปรุงเครื่องชี้วัดที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติทุก 5 ปี ซึ่งในปีนี้เป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 12 ปี 2560 ถึง 2564 มีเครื่องชี้วัดจำนวน 5 หมวด 31 ตัวชี้วัด การจัดเก็บจปฐ.มีวัตถุประสงค์หลักๆ เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้และแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง โดยเรียนรู้ว่าคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว หมู่บ้าน และชุมชนอยู่ในระดับใด มีปัญหาที่จะต้องแก้ไขในเรื่องใดบ้าง อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเอง ครอบครัว และสังคม ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชนบทนำข้อมูลจปฐ.ไปใช้ประโยชน์ในการกำหนดนโยบายแนวทางการปฏิบัติ และวางแผนพัฒนาชนบททุกระดับ ข้อมูลจปฐ.ถือได้ว่าเป็นข้อมูลกลางของประเทศที่ใช้วัดคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกครัวเรือน เป็นข้อมูลที่ทำให้รู้เป้าหมายของครัวเรือนยากจน ที่จะนำไปสู่การจัดทำแผนชุมชน และแผนพัฒนาท้องถิ่น เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ระหว่างเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ 2560 นี้ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ.กับอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูล
ร่วมพัฒนาประเทศไทย ร่วมให้ข้อมูลจปฐที่เป็นจริง
กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย